คุณผู้ชมขาเห็นไหมคะธัญญาอยู่หน้าร้านอะไร หน้าร้าน Daiso วันนี้ธัญญาจะพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งที่ร้าน Daiso ที่อเมริกานะคะ เข้าไปดูข้างในค่ะ นี่นะคะ เข้ามาก็เจอสินค้ามากมายนะ ทุกอย่างราคาเหรียญ50ไม่ว่าจะเป็นหมวก นี่ก็เป็นพวกเย็บปักถักร้อยนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมเข็มค่ะ เสื้อยืดน่ารักน่ารัก แต่อันนี้ไม่น่าจะใช่เหรียญ50อ๋อ อันนี้5เหรียญค่ะ ของทุกอย่างที่ซื้อที่นี่นะคะ ก็จะต้องจ่าย tax ประมาณสัก 9% เราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ในอเมริกาเนี่ย หรือว่าเป้นี่เองนะคะ พาคุณผู้ชมเดินช้าๆไปด้วยกัน อันนี้เหรียญ50หมดเลย อันนี้นะคะ ที่ปูโตะอุ้ยนี่น่ารักอ่ะ ธัญญาชอบมาดูของแปลกๆที่บางอย่างเราหาซื้อไม่ได้ ธัญญาชอบไอเดียของคนญี่ปุ่น เพราะว่าบางครั้งเขาทำของอะไรมาน่ารักน่ารักที่เราคิดไม่ถึง อย่างเช่นที่แขวนกล้วย อันนี้ธัญญาชอบมากเลย อะไรอ่ะน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ ตะเกียบที่คุณผู้ชมที่ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่า3เหรียญนะคะ <laughs> จะลวกพอไหมคะเนี่ย อันแค่เนี้ย นี่นะคะ ที่หนีบ โอ้ยอะไรมันจะเล็กแล้วก็สีสันนะคะ น่ารัก แต่ธัญญาว่าพวกเนี้ยของพวกเนี้ยที่เมืองไทยก็มี แต่ตอนที่ อุ๊ยหม้อโอ้ยใหญ่เนี่ย สวย เปิดดูหน่อย สอดรู้สอดเห็น โอ้ ใหญ่หนักมาก อุ้ยนี่สิ น่ารัก ดูสิ จะน่ารักไปไหน คุณผู้ชมค่ะ แล้วไม่ใช่เย็บไม่ดีนะ เย็บดีด้วยนะคะ ธัญญามีซื้อจากที่นี่ไปไม่มีพังเลยค่ะ ธัญญาว่าเปลี่ยนใจละ ธัญญาจะเอาอันนี้ แล้วก็ใหญ่ใส่ของได้เยอะกว่าด้วย นี่เหรียญ50เอาเลย หิ้วกลับบ้านไปด้วยเนี่ยนะคะ อย่างของประเภทอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้2เหรียญ โอเค เมาส์ต่อ ธัญญาอยากจะบอกว่า ไอ้อย่างพวกฝรั่งเนี่ยนะ เวลาเขามานะ คุณผู้ชม ก็เห็นของอะไรที่มันแบบเป็นไอเดียดีๆนะ เขาก็จะกรี๊ดกราด cute cute very cute เขาจะตื่นเต้นดีใจไปหมดว่าของมันน่ารัก แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยช่างมีไอเดียผลิตของแบบนี้มาได้ยังไงนะคะ บางอย่างเนี่ย เขาเก่งนะเขาคิดได้ อย่างเงี้ย ธัญญาชอบ ไว้ปิดเตาไม่ให้มันเลอะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลย เนี่ยธัญญาจะเอา นี่ เอาไว้เวลาไปทำขนม ธัญญาไว้ทำขนมพุดดิ้ง เอาไว้ใส่ ธัญญาเปลี่ยนใจละ ธัญญาว่ามันบางไปนิดนึง เดี๋ยวพุดดิ้งธัญญาแตก เพราะว่าบางอย่างเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ดูว่ามันคุณภาพมันโอเคไหม แต่อันนี้เข้าท่านี่ มีฝาปิดไปเวลาท่านนี่ไง ที่ใส่พุดดิ้งจริงๆด้วย รองเท้านานาชนิด เห็นไหมคะ จะเอาสีอะไรคะ เอาร่วงเลย แต่ธัญญาจะบอกว่ารับประกันได้เลยค่ะว่ารองเท้าวันนี้กัดแน่นอน ธัญญาไม่เอา เพราะธัญญาซื้อของบ่อยธัญญาจะรู้ เป็นผ้าม่าน ธัญญาเอาไปแต่จับกัน เห็นไหม เป็นมุ้งเลย อันเนี้ย ที่กวาดบ้านถูกดิ ซื้อข้างนอกไม่มีขายด้วยนะคะ แบบเนี้ย แต่ที่นี่มี เนี่ยค่ะรางผ้าม่านเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะเอาไปใช้ติดตรงขอบหน้าต่างในครัวบ้านธัญญา เดี๋ยวธัญญาไปถึงบ้านจะถ่ายให้ดูแล้วก็ผ้าม่าน คุ้มมากเลยคุณผู้ชมแล้วมันน่ารักด้วยค่ะ ธัญญาหอบลุงพลังอีกแล้ว อันนี้ work มากเลยค่ะ เพราะว่าธัญญาจะกลับเมืองไทยไปเยี่ยมแม่ธัญญากับพ่อธัญญาตอน summer เนี่ยธัญญาจะเอาสักอันดีกว่าเลื่อนดีไหมคะ เมียวเมียว น่ารักเนอะ ผู้ชมค่ะ มันคุ้มมากมา Daiso เนี่ย อะไรมันจะมีไปซะทุกอย่าง แต่ว่า ธัญญาว่าบางอย่าง คุณภาพมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ต้องเหมือนกับว่าถ้าเราเลือกเป็นเนี่ยเราจะได้ของที่คุ้ม อย่างเงี้ยคุณผู้ชมผ้าแบบเนี้ย คุณผู้ชมดูสิ มันน่ารักขนาดนี้จะไปหาที่ไหนได้เหรียญ50เอาสีน้ำตาลดีกว่า ธัญญาจะอ่านที่ใส่ยาและเป็นภาษาญี่ปุ่น ดูคุณผู้ชม แล้วธัญญาจะอ่านออกไหมเนี่ยมันเป็นวันไหน น่ารักอ่ะ Solar Dancing หมายถึงว่าอะไร คือถ้าเจอ แสงแดดแล้วมันก็จะเต้นดุกดิกดุกดิกแบบเนี้ย ดู ดู ไม่หยุดเลยเอา คุณผู้ชม ดู น่ารักอ่ะ ซูโม่ อันนี้น่ารักจริงตัวบนรักของญี่ปุ่น ตัวปลานะคะ พวกนี้ก็อาจจะเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ธัญญาก็อยู่ที่นี่ธัญญาก็อยากจะถ่ายให้ดูว่าไอ้ของที่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงกับของที่เมืองไทยเผื่อมีอะไรที่เมืองไทยไม่มี ธัญญาชอบทรงรองเท้ามากเลยดู คุณผู้ชมธัญญาก็แอบเห็นราคามานี่6เหรียญ บางอย่างก็ไม่ใช่ว่าถูกนะคะ จะช้อปปิ้งก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเขาก็มีแทรกๆเข้ามาบ้าง ของถูกของแพง เดี๋ยวไม่รู้ตอนไปเช็คบิล เฮ้ยทำไมมันแพงซื้อไปไม่กี่ชิ้นไหนบอกชิ้นละเหรียญ50ไง ทำไมมันแพง บางอย่างมันต้นทุนมันคงสูง เขาจะขายเหรียญ50ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ขาดทุน ธัญญาจะไปเช็คบิลแล้วได้ของมา 2-3 อย่าง ธัญญาจะรอเช็คบิลแล้ว งั้น bye bye นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ Daiso อเมริกา Daiso แอลเอ นะคะ โอเคค่ะ ธัญญาก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเห็นไหมคะนี่หนึ่งกระเป๋าใบเล็กข้ามถนนก่อน คนก็มองมองธัญญาเนาะ แต่ตอนนี้ธัญญาเริ่มชินแล้วกับการเดินแล้วก็ถ่ายคลิป เขาก็คงจะนึกว่ายายนี่บ้ากล้อง มันจะถ่ายไปถึงไหนเนี่ย นี่ อ่ะ มายืนแอบซุ่มอยู่ตรงนี้จะได้ไม่มีใครมารบกวนเนี่ยค่ะ Daiso อเมริกา วันนี้ธัญญาทรุดโทรมมากเลยค่ะ สภาพหน้าและหัวของธัญญาไม่ว่ากันนะคะ โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้ว bye bye นะคะ Daiso bye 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 Daiso